สามอ่ะท่านเรีย
ค่ะ พี่ชายแดนคะลำไยของพี่ที่ทำเนี่ย เราส่งไปที่ไหนคะ
ต่อที่ประเทศจีน
ส่งไปประเทศจีน
ใช่เพราะพวกว่าคนจีนก็เข้ามาซื้อเนี่ยเขาก็หวังที่จะไปเอาวันชาติจีนวันที่1 ตุลาเนี่ยนะเพราะเราทำเราก็ต้องมีเป้าหมายว่าทำเพื่อการค้า
ค่ะ
ต้องรู้จุดประสงค์ว่าเดือนไหนไปที่ไหนหรืออะไรช่วยขายยังไงอย่างเงี้ยนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เราก็เนี่ยเราต้องทำดัก มันถึงจะได้ราคา
อ๋อทำแบบ ค่ะ
หนึ่งลูกดีผิวดีอะไรดีเนี่ยมันจะไปได้ที่เมืองจีน
อ๋อค่ะก็คือตรงนี้ทั้งหมดเลยส่งไปประเทศจีนหมดเลย
ประเทศจีนครับ
คือมีคนมาเหมาแล้วล่ะของเราเนี่ย
ครับ ค่ะใช่ใช่
ไปจีนแน่นอน
ไปจีนนะ
แล้วก็ไปประมาณเดือนวันก่อนวันชาติจีนก็คือ1 ตุลา
ใช่ใช่
ค่ะไป ที่ประเทศจีนก่อน1 ตุลาเพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บก่อนจะเก็บประมาณเดือนกันยาเนาะ
ครับกลางกลางเดือน
ค่ะ แล้วประมาณกลางเดือนเรามาดูว่ามันได้ใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขาดทุนทุกปีจนแทบไม่มี จะกิน นอนน้ำตารินเหมือนคนสิ้นแล้วปัญญา คุณเก่านำพาได้พบพันลีนาเนต
โอเค
ว่ามัน
รู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
ใส่ข้าวใน นา คนบินออกมา